เอาละครับก็อยู่กับผม Idiot TV เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ จะ จริงๆเนี่ย ในรอบน็อกเอาท์วันแรกเนี่ยเลือกแมตช์การแข่งขันยากมากเลยนะเพราะ draft ต้องพูดตรงว่า draft แม่งเป็น draft เดิมๆเลย มิยามาสึลุคว่า1ลุคว่า2อาจจะมีฟูจิมะหลุดมาบ้างแต่ว่าช่วงหลังนี้ฟูจิมะไม่ค่อยเล่นกันแล้วอาจจะเป็นเพราะ win rate น้อยมากเลยครับผมเลือกมาเนี่ย ผมเห็นใครเลือกฟูจิมะมาแตกแตกแตกยับเลยเพราะว่า น่าจะเป็นในระดับ pro scene นี่ มันตบง่ายนะครับคือเขานัดกันตบอยู่แล้วนะ หลุดยากอย่างนี้ดีกว่า ก็เป็นแมตช์ HM เจอกับ CO นะ CO ก็คือเป็นทีม เต็งทีมหนึ่งเลย ของทางฝั่งน่าจะไต้หวันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะเขาใช้คำว่าจีนตัวย่อ แล้วก็ทางฝั่ง HM ครับผมตอนนี้ก็แบนเป็นเรียวตะกับโอดะนะ2ตัว meta เลย จริงๆเรียวตะมันเป็นตัว meta ครับผมแต่ที่ไม่เห็นนะเพราะว่าส่วนมากมันแบนแล้วส่วนโอดะเนี่ยถ้าใครติดตามทัวร์นาเมนต์นี้มาอยู่แล้วอ่ะเราก็จะเห็นว่าเขาแบนกัน ไม่ใช่ เขาเล่นกันเยอะมาก pick rate สูงมากพร้อมกับ win rate ก็ สูงมากเหมือนกัน มาเดี๋ยวเข้าไปดูกัน เนี่ยทาง CO Chatdog pick มาเลยครับ ลูคาว่าล่างหนึ่งนะแต่ว่าไม่ pick ก่อนแล้วนะเอาเป็นซากุระงิ ล่างหนึ่งมาก่อน ทางฝั่ง HMMC น่าจะต้อง pick C แล้วหรือเปล่าเพราะว่าถ้า pick นี้ไม่ pick C อย่างที่บอกไปครับผมมันจะโดนแบน C นะ โอเค pick มาเป็นฮานากาตะแว่นแตกนะถือว่ามีความมั่นใจในระดับหนึ่งครับเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเขาจะเล่น2 center แล้ว pick ฮานากาตะมาเนี่ยต้องมั่นใจในการ tip in ของตัวเองมากๆเพราะว่าการที่โดน2 center ครับฮานากาตะมันเสียเปรียบนะเพราะว่ามันตัวมันบางแล้วมันจะโดนเบียดได้ง่ายจะทำให้เสียจังหวะในการ tip in ทำให้ position ไม่ดีเลยจะ tip in ยาก ทางฝั่ง HM แบนเป็นกอแลครับผมแล้วก็ฝั่ง CO แบนเป็นเทสึยะอ้าวเนี่ยแหละครับที่ผมบอก ที่ผมเลือกเกมนี้มาเพราะว่า ทางฝั่ง HM เนี่ย Double S เนี่ยเขาเลือก ฟุคุดะคิโจมา มันเป็น ตัวที่ไม่ค่อยโผล่มานะ จะสังเกตได้ว่า5ตัวที่เหลือในเกมนี้ออกมาแทบทุกตา <laughs> แล้วก็ทางฝั่ง CO ก็น่าจะพลิกเป็น <laughs> จำชื่อไม่ได้คังงิ เรียบร้อยครับผม line up ก็ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยว เข้าไปดูในเกมกัน เดี๋ยวก่อนเข้าไปดูเดี๋ยวขอพูดเรื่อง draft นิดนึงครับผม จะสังเกตได้ว่าใครที่ติดตามแข่งออกมานะครับ meta ของการแข่งขัน Slam Dunk Asia Championship นะครับจะเป็น1เบไอ้ 1พระเอก2เบถูกไหม เกมนี้ครับฝั่ง CO ก็คือเล่นเป็น1พระเอก2เบเหมือนกันครับ ลูคาว่าคือพระเอก ทำแต้มคนเดียวเลยแล้วก็ ซากุกับ อาคางิเนี่ย จะเป็นตัว support ก็คือคอยเก็บบอลให้ซากุคอยเก็บบอลให้โดนตบกอเลียคอยเก็บ rebound แย่งชิงพื้นที่ใต้แป้นนะเนาะในเกมบุก แต่ในส่วนของฝั่ง HM นะจะเป็น1พระเอกแล้วก็1พระรองแล้วก็1เบต้องเป็นแบบนี้ดีกว่าอารมณ์จะประมาณนี้เพราะว่าทั้งมิยามาสึแล้วก็ฟุคุดะมันเล่นได้หมดเลยแต่ ถ้าเกิดมองจากหน้า draft นะครับคนที่ถือบอลเยอะที่สุดน่าจะเป็นมิยามาสึแล้วก็ฟุคุดะอาจจะมีเล่นเป็นบางครั้ง ซึ่งเป็นฟุคุดะเนี่ยในการที่เขาเลือกมาเนี่ยคืออย่างที่ทุกคนทราบดีว่าฟุคุดะร่าง advance นะครับมัน rebound ได้ค่อนข้างดีนะยิ่งถ้าเกิดมันทำแต้มไปแล้ว ความสามารถในการ rebound มันก็เพิ่มขึ้นดังนั้นฟุกุดะเนี่ยเราจะมองว่าเป็นตัวทำแต้มอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับผมจะมองว่าเป็นต้องมองว่าเป็นตัว rebound ด้วย มองใน draft นะครับ หลายๆคนอาจจะรู้การแข่งขันผลการแข่งขันแล้วแต่ถ้าผมมองใน draft นะผมมาชอบ draft ฝั่งของ CO มากกว่าเพราะเกมป้องกันเขา หนาแน่นกว่าครับผมเพราะในฝั่งของ HM เนี่ยนอกจากฮานากาตะโทรุแล้วครับ ตัวอื่นแทบจะไม่มี skill ตบเลย แทบไม่ใช่แทบจะไม่มีแทบไม่มีเลยดีกว่าในมิยามาสึเนี่ยตบไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็ฟุกุดะเนี่ยจากใจที่ผมเป็นคนเล่นฟุกุดะมาค่อนข้างเยอะครับแต่ตบลูกใต้แป้นอะ ถ้าตำแหน่งไม่เป๊ะจริงๆครับตบค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน ยกเว้นจะใส่ rune block มาแต่ถ้าใส่ rune block มาก็จะเสียเปรียบเรื่อง rebound เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาเป็น2 rebound ธรรมชาติ ทางฝั่งของ CO เนี่ยเกมป้องกันค่อนข้างดีกว่าทั้งในลูกใต้แป้นแล้วก็ลูก ชูตเนาะอาฮางิตบใต้แป้นอยู่แล้วแล้วก็ซากุระงิเนี่ยกันลูกชูตได้ดีครับแล้วก็มีความเร็ววิ่งเข้ามาช่วยตบได้ส่วนลูคาว่าไคเดเนี่ย น่าจะใส่ rune ตบมาอยู่แล้วซึ่งตำแหน่งก็ยืนดีๆก็ตบได้แน่นอน แล้วพูดในส่วนของเกม rebound ครับคือเกม rebound เกมนี้วัดเชิงกันเลย ทางฝั่งของ CO เนี่ยน่าจะเป็นการแย่งพื้นที่ rebound ซะมากกว่าครับผม อาจจะเป็นอาคางิดันให้ซากุขึ้น rebound ทางฝั่งของ HM เนี่ยต้องอาศัยการโฉบ ฟุกุดะหนึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่วิ่งเข้ามาสอดแทรก rebound ได้ดีครับผมไม่จำเป็นต้องไปดันคู่กับใครครับ เรียกแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบลักไก่ rebound วิ่งเข้ามาเอ้ยขอไปนะแบบโฉบเข้ามาครับผมไม่ต้องแย่งตำแหน่งนะเพราะตัวเป็นตัวที่มีความเร็วโดยเฉพาะร่าง advance มีความเร็วสูงมาก ป่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมมาครับ jump ball มาดูกันว่าจะเล่นยังไงนะทางฝั่ง HM ลูกเขาว่า แชทดอกนี้ เป็นตัวที่แพรวพราวมากนะครับแล้วโอ้โห reverse layup มาลูกนี้โดนตบได้โดยเมียมาสื่อนะ LB ส่งมาโอ้โหที่เป็นไอ้ double S ครับผมจังหวะนี้เรียกว่าจังหวะลักไก่ดีกว่าเหมือน play เพิ่งเปิดมาครับแล้วฝั่งตรงข้ามมันยังไม่ได้ตั้งตัวก็ layup เข้าไปเลยนะ แชทดอก ส่งมาก่อนนะยังยิงไม่ได้ลูกเขาว่าใครเดะโอ้ back dunk มาครับลูกนี้โอ้เหมือนจะตบโดนนะฮานากาตะแต่ว่า ตบไม่ลงครับเสียดายมากเลยนะแมนเก็บบอลมาเล่นนะสร้างความได้เปรียบให้ตัวเองได้อีกหนึ่ง play ลูคาว่าอ๋อไม่ใช่ครับ ฟุกุดะครับผมโอ้โหลูกนี้คือ ใครดูอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมันเป็นการเล่นที่ธรรมดานะครับผมเดี๋ยวมาดูกัน คือเหมือนเนี่ยลูกเนี่ยครับฟุกุดะเขา บีบให้ซากุระงิต้องกระโดดไอ้ไม่ให้อาคางิต้องกระโดดตบครับผม แล้วสิ่งที่ได้มาคืออะไรฮานากาตะกับซากุระงิร่างหนึ่งฮานากาตะมันแข็งกว่าครับผมทำให้ฮานากาตะเนี่ยได้เปรียบเรื่อง rebound นะแล้วก็ tip in เข้าไปได้นะคือแบบสุดยอดครับลูกนี้เป็น play ที่สวยงามมาก มากันใหม่ครับแชทดอกรับบทเป็นตัวทำแต้มคนเดียวอาจจะกดดันนิดนึงครับลูกนี้ dunk มาโอ้โหฟูดะทำได้ดีครับผมเพราะเห็นว่าฮานากาตะหลุด position ไปแล้วนะตัวเองเลยตบแทนแล้วลูกนี้ยิงมาโอ้โหเสียดายมากๆครับทางฝั่งของ HM คือเกมป้องกันทำได้ดีแล้วนะครับดีกว่าที่คาดไว้เยอะมากแต่ว่าเก็บบอลไม่ได้ครับผมเพราะซากุระงิเคออนนั่นเองครับผมจะรับบทเก็บบอลไว้หมดเลยลูกนี้ยิงมาเด้งแบบนี้เสร็จฟุกุดะครับผมอ้าวลูกนี้ยิงโล่งเฉยเลยเคออน พลาดมากๆครับลูกนี้เพราะว่าเหมือนเป็นการเปิดลูก stack ให้เขาด้วยนะลูกต่อไปฟุกุดะมีโอกาสยิงลงมากเลยนะครับ เรียบร้อยแบบโอ้โหแล้วตัวเองเป็นตัวที่มีรบกวนนะแต่ปล่อยให้ยิงโล่งแบบนี้เสียหายหนักครับเคออนโอ้โห lag นิดนึงนะเพราะว่าช่องเกาหลีก็ lag มาแบบนี้เหมือนกัน ลูกนี้ยิงไปลูกเขาว่าอ้าวลงครับผมแชดดอก ยังทิ้งกันไม่ห่างนะ ยังเป็น6-6อยู่ครับขึ้นอยู่กับว่าใครจะทำ play ไหนได้แล้วลูกนี้ครับผมอย่างที่บอกครับว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ฟุกุดะยิงลงนะเคออนพลาดเลยจริงๆลูกนี้เป็นความผิดของเคออนเต็มๆทั้ง2ลูกเลยลูกเมื่อกี้ก็ควรที่จะตบได้นะเพราะน่าจะพอจะเดาได้ว่าเขาจะเล่นท่าไหน แต่อย่างว่าครับเขาก็ไม่อยากเดาอ้าวแล้วมีการแหลกนิดนึงครับน่าจะค้างไปเพราะทางช่องต้นทางก็ค้างเหมือนกันครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ผมไม่สามารถดูใน YouTube ย้อนหลังได้เมื่อวานผมไปข้างนอกมาแล้วก็ใน Facebook ก็ดูไม่ได้เหมือนกันลิงก์มันหายไปเลยคือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะทำแบบนี้ไปทำไมนะสำหรับฝั่ง Slam Dunk มาครับก็น่าจะเป็นมิยามัสึยิง3แต้มที่ stack ไว้ลงนะถือว่าแม่นมากๆนะเพราะยิงไปน้อยมากครับทางฝั่ง LB มาตั้งกันใหม่แชทดอกต้องทำแต้มไม่ได้ครับผมต้องการ play นี้ก่อนแล้วมากัน play หน้าเพื่อที่จะทำให้สร้างความได้เปรียบลูกนี้ reverse layup มาแต่อย่างดีครับผมอาคังยีเก็บได้ถึงจะโดนตบไม่เป็นไร ลูกนี้เล่นกับสกรีนโอ้โหทำได้ดีนะ แล้วก็ลงไปครับจะเห็นว่าต่างชาติเล่นกับสกรีนค่อนข้างเดือดมากๆเลยแทบจะทุกทีมเลย ตั้งกันใหม่ครับผมโดย LB เล่นน้อยมากๆครับเกมนี้ Absolute Shot มายิงไปไม่ลงครับผมโอ้โหลูกนี้ฮานากาตะโทรุ2คนเบียดเขาก็ยัง tip in ได้นะลูกนี้คือโหน่าจะเป็น skill play เลยนะครับผมเพราะว่าด้วย ถ้าดูจากสภาพแล้วมันอ้าวลูกนี้ส่งมาซากุ ยังดีเก็บได้เลยลูกเขาว่า ยัง tip in ได้นะดูจากสภาพแล้วโดนเบียดเนี่ยไม่น่า tip in ได้แล้วครับลูกนี้โอ้โหอย่างที่บอกครับผมทางฝั่งของต่างประเทศเล่นกับสกรีนดีมากๆลูกนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่าเขาใช้ตัวที่ ไม่ต้องใช้ตัวที่ออกมาสกรีนลึกอะแต่ว่าเขาใช้ได้ครับแล้วลูกนี้ Double S ก็เดาชนะ ทางฝั่งของ กอริไปนะ แล้วลูกนี้ back dunk อีกแล้วผมแชทดอกนะเห็นใครล้มไม่ได้เลย back dunk ไปเลยครับผม ยังตั้งกันใหม่ครับ HM ยังนำอยู่แต่อย่าโดน3คะแนนนะโดน3คะแนนนี่จะเป็นการฝังหรือเปล่าครับลูกนี้ทำท่าเหมือนจะมี ultimate ใช้ ultimate ของฮานากาตะมาโอ้โหตบได้ครับผมเต็งดีฟุกุดะเก็บได้ ตั้งกันใหม่ครับผม shot clock ยังเหลือแล้วก็เรียบร้อยครับผมใช้ super alley-oop ไปถ้ามองในรูปเกมนะทางฝั่งของ CO ค่อนข้างทำได้ดีครับผมใน play นี้เพราะทำให้เขาบีบต้องใช้ถึง2 ultimate ในการทำแต้มเลยแล้วก็รุกเขาว่าคายเด ultimate มาจังหวะหนึ่งโดนจังหวะสองโอ้โหเสียดายนะนัดกันได้แล้วครับผมไม่โดนครับผม ยังคง นำแค่แต้มเดียวครับผม LB โอ้ลูกนี้แชทดอกพลาดเลยครับน่าจะกระโดดตบนะแต่อยากจะเหมือนไปช่วยกันฟุกุดะมากๆแล้วก็เป็นลูกลงไปครับทำให้ฝั่ง LB สร้างความได้เปรียบนะ CO ต้องรีบทำแต้มนี้กลับมาแล้วเพราะเขาต้องการถึง2 play เพื่อเสมอแล้วต้องการ3 play เพื่อชนะครับผมแต่เวลายังเหลือนาทีครึ่งนะลูกนี้โอ้โหมีมาสือมาไม่ทันครับผมเพราะน่าจะไปดักอีกฝั่งหนึ่ง แล้วทาง WS ฟุกุดะเนี่ยเขาล้มไปนะ ลูกนี้ ฟุกุดะ ยังไม่เล่นครับผมถ้าไม่น่าเล่นครับผม ส่งมาหรือเปล่ายิงโดนรบกวนลงไหมไม่ลงเอาแล้วโดนดันออกไปครับผมทางฝั่งของแว่นแตก แล้วก็เก็บ rebound ได้ครับผมโดยฝั่งของ CO อ้าวโดน steal แต่ยังเก็บได้อยู่ต้องทำแต้มนี้ให้ได้ครับแชทดอก double cut ไม่ลงแต่ยังเก็บได้โดยซากุระงิ เคออนเก็บบอลได้ทุกลูกครับแล้วก็ slam dunk เลยลูกนี้ลงไปครับเสมอแล้วน่าจะต้องการแต้มนี้มากๆครับทางฝั่งของ CO เพราะว่าถ้าเกิดเขาทำแต้มเมื่อกี้ไม่ได้เนี่ยเขาจะสูญเสียโมเมนตัมไปแล้วลูกนี้ทำได้ดีครับผมเดี๋ยวย้อนกลับไปดูนิดนึง เนี่ยครับผม เดี๋ยวย้อนกลับไปดูนิดนึง เนี่ยครับผมคือ ทางฝั่งของ LB เนี่ยดึงได้3คนเลยเหมือนทางฝั่งของ CO เนี่ยเขาน่าจะคุยกันแล้วว่าแบบเฮ้ยยังไม่อยากเสีย3คะแนนนะผมเพราะเสีย3คะแนนด้วยเวลาเหลือแค่1นาทีมันจะต้องตามยาก แล้วทำให้ WS เนี่ยว่างแล้วก็ LB ก็ไม่เล่น A ครับนี่คือ SG ที่ดีครับผมไม่เล่น A ครับผมเพื่อนว่างให้เพื่อนเล่นนะถ้าเกิดเรามีตัวทำตัวอื่นนะ แล้วก็เรียบร้อยครับผมขึ้นนำได้อีกครั้งครับทางฝั่ง HM ลูกนี้แชทดอก double cut มาโอซากุยังคงเก็บได้อีกเหรอจากใครเห็นก็ว่า แว่นแตกเก็บได้นะ โอ้โหลูกนี้ฝืนไปหรือเปล่าแชทดอกแต่ยังดีเก็บได้ครับ shot clock เหลือ7วิ คือแลดูเหมือนเขาฝืนกับการ dunk เกินไปครับแล้วลูกนี้โอ้โห diff ติดเหลือ3วิเรียบร้อยครับผม เสีย turnover ไปฟรีๆเลยนะจังหวะนี้โอ้โหเหมือนแชทดอกน่าจะลนหรือเปล่าจังหวะนี้คือ ทำได้ไม่ดีเลยครับแล้วก็ โหยิงไม่ลงแต่ยังเก็บได้เลยฟุกุดะเอาลูกนี้ LB ก็เอาคืนไปให้เขาเป็น play ที่ไม่น่าเล่นเลย ในมุมมองของผมเพราะว่าเขาเพิ่ง ได้ rebound reset shot clock มาแต่ไม่เป็นไรครับฮานากาตะยังเอาให้เก็บได้แล้วก็ฟุกุดะแทงเข้าไปครับลูกนี้เป็นการปิดประตูแพ้แล้วหรือเปล่าครับแล้วก็ น่าจะชนะไปแล้วครับผมในฝั่ง CO เวลาอีก17วิไม่น่าจะทำแต้มทันอ้าวแต่มีลุ้นครับผม12วิสุดท้าย CO ต้อง steal ให้ได้แล้วลูกเขาว่าเป็นตัวที่ steal ค่อนข้างดีนะแล้วก็ จะต้องทำแต้มไม่ได้ด้วย แต่ทางฝั่งของ LB ก็มีมิยามาสึที่ถือบอลได้ดีนะ อ้าวแล้วไม่น่าได้แล้วครับ 2 วิเรียบร้อยครับผม HM เอาชนะไปได้ 24-22 เกมนี้สุดมันเลย ได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง ด้วยเห็นว่ามิยามาสึเนี่ยอาจจะไม่ต้องเป็นพระเอกอย่างเดียวก็ได้เขาให้ฟุกุดะเล่น แต่ว่าฟุกุดะก็ต้องมี skill play ที่ดีมาก ๆ นะ จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้เนี้ย WS ครับเขาปล่อยบอลน่ะดีมาก ปล่อยบอลดีทุกลูกเลย เขาดูคู่ต่อสู้ดูตำแหน่งคู่ต่อสู้ ซึ่งมันทำได้ยากครับผม ดูในเกมอาจจะเห็นเขาเล่น flow เล่นง่าย แต่พอมาเล่นจริงๆ ผมบอกเลยว่าการดูตำแหน่งคู่ต่อสู้แบบนั้นนะมันยาก เพราะว่าฟุกุดะมันเป็นเกมที่มันเป็นตัวไม่ใช่ มันเป็นตัวที่ต้องวัดใจคู่ต่อสู้ด้วย ถ้าเราเดาถูกเราก็ win ถ้าเราเดาผิดเราก็โดนตบหรืออาจจะโดนรบกวน ก็ประมาณนี้replay เกมนี้ไม่มีอะไรมาก แค่ผมเห็นว่าเป็นทั้งสองเกมที่แลกกันค่อนข้างมันเลยทีเดียวนะ ส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าใน draft เนี่ยผมชอบฝั่ง CO มากกว่านะ แต่ว่าพอมาเล่นจริงๆ ผมชอบ HM ครับผม เพราะว่า CO เนี่ยเหมือนทางฝั่งแชทดอกเนี่ยเขากลัวรบกวนรุนแรงของมิยามาสึมากเกินไปครับทำให้เขาเข้าไป dunk อ่ะแล้วคือทางฝั่งของ HM แม่งตบโคตรแม่นเลยฟุกุดะคือตำแหน่งดีมากๆ แทบจะทุกลูกเลย ถ้าเกิดดู rune ได้เนี่ย เราจะได้ดูว่าเขาใส่ rune block หรือ rune rebound นะในทางฝั่งฟุกุดะแต่เนี้ยดูไม่ได้ ถ้าเขาใส่ rune rebound นะก็แสดงว่า HM เนี่ยตานี้คือ HM WS เนี่ยเป็น top form มากๆตาเนี้ยคือฟอร์มเขาดีมากๆ คือเขาตำแหน่ง position ในการตบอะโคตรดี แต่ถ้าใส่ rune block มาเนี่ยตำแหน่งเขาก็ยังดีอยู่นะ แล้วเขาก็ยังแย่ง rebound ได้ด้วยก็คือเอาง่ายๆอะตาเนี้ยผมไม่รู้ MVP คือใคร ผมไม่ได้อัดมา ผมให้ MVP คือ Double S เลย เกมรุกเกมรับ เอาจัด โอเคนะ เดี๋ยวคลิปเนี้ยก็หมดแค่นี้แล้วคลิปต่อไปจะเป็นคลิปของวันที่เป็นรอบ final แล้ว ทีม JD สุดที่รักของผมก็ได้เข้าไปชิง เดี๋ยวลองมาดูกันว่าใครจะได้เข้าไปชิง ก็ช่วงนี้เจอกันบ่อยหน่อย อย่าเพิ่งเบื่อแล้วฝากกด Subscribe ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว bye.